สวัสดีครับผมชื่อนายเพทายแดงชาวนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เลขที่8ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววราพร เสือเปรม เลขที่ 27 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนันทา ชมยองเลขที่ 17 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแก้สอบเรื่องฟังก์ชัน exponential เสนอครูโชคชัยประธาน พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ข้อที่ 7 นะคะ 5 ยกกำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 125 วิธีทำนะคะ 5 ยกกำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 125 5 ยกกำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 5 ยกกำลัง 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ยกกำลัง 3 25 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 125 เป็นจริงนะคะ ตอบค่ะ x เท่ากับเซต x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ค่ะ
ข้อ8นะครับ เศษ2ส่วน3ยกกำลัง x มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16วิธีทำนะครับ เศษ2ส่วน3ยกกำลัง x มากกว่าหรือเท่ากับ8ส่วน16เศษ2ส่วน3ยกกำลัง x มากกว่าหรือเท่ากับ เศษ3ส่วน2ยกกำลังลบ4เศษ2ส่วน3ยกกำลัง x มากกว่าหรือเท่ากับเราจะสลับนะครับ เท่ากับ2เศษ2ส่วน3ยกกำลัง4ก็จะได้เท่ากับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4ลองแทนค่านะครับ x เท่ากับ1เศษ2ส่วน3ยกกำลัง1 มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16เท่ากับเศษ2ส่วน3มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16
ใช้ปากกาเยอะเด้เดี๋ยวไม่ถึงตัว
นำมาหารกันก็จะเท่ากับ 0.66 มากกว่าหรือเท่ากับ หารกันก็เท่ากับ 5.06 ซึ่งไม่จริงนะครับ
ลองแทนนะคะ x เท่ากับลบ5 2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลังลบ5มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16
ไว้นะครับ
2 ยกกำลัง5ส่วน3ยกกำลังลบ5มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16 3ส่วน5 3ยกขอโทษค่ะ3ยกกำลัง5ส่วน2ยกกำลัง5มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16 243ส่วน32มากกว่าหรือเท่ากับ81ส่วน16 7.59มากกว่าหรือเท่ากับ 5.06 ซึ่งจริงนะคะ ตอบ x เท่ากับเซต x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ4ค่ะ
ขอบคุณครับ